นางเอกดังคัมแบ็กเล่นละครในรอบ แปด ปี ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันสนั่น ก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมากๆเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวอย่างเชอรี่ เชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะนั่นเอง โดยที่ทางพวกเราจะเห็นกันว่าผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ซึ่งพักหลังมานี้เราไม่ค่อยเห็นผลงานการแสดงของเธอเท่าไหร่ ซึ่งห่างหายจากวงการละครไปนานถึง แปด ปี และล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจมาบอกว่า แปด ปีที่หายไปไม่ได้ทำการแสดงการพูดอะไรเลย การแสดงอารมณ์ต่างๆก็ยังโอเคไหม และไม่รู้ว่า แปด ปีที่หายไป การแสดงการเล่นเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่าการห่างหายไปจากวงการบันเทิงทำให้เธอต้องเวิร์กช็อปรู้สึกอะไรบางอย่างในใจที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งแฟนๆก็ได้รอกรี๊ดต้อนรับในการกลับมาของเธอนั่นเองนะครับผม ซึ่งรอชมการแสดงละครของเธออีกครั้งทางช่อง สาม อย่างแน่นอน และต่างแสดงความยินดีกับการคัมแบ็กกลับมาเล่นละครในรอบ แปด ปีของเชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะ